แล้วโอ้ย ได้ปะ
ได้
นี่ ได้จะคล้องได้หลายหรอวะ
ไหลอยู่
เลาะคดแต่เศร้าเลาะอันคล้องแต่เศร้าเอ้ย สบายดีพี่น้องจ้าเอาพอกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้องวันนี้ มาเลาะคดกระปอมกับเด็กน้อยพี่น้องคล้องกระปอมไปขาย แล้วก็มาหาหน่อไม้พร้อมคอกระปอมพร้อมโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอาดูดิ
เรียบร้อย
บุรุษ
คุบเอาแล้วไหมเอาแล้วไหมเอาแล้วไหมสูคุบแล้วไหม
รุดเอาไปรถ โอ้ ก็เดี๋ยวกู
พูดขึ้นเทิงพูดเรา ตัวแม่ละตัวน้อยวะ คองกระปอมไปขายจ้ะพี่น้องไปกับเด็กน้อย3 โต 2,000 กีบ เอาบ่เอาวะตัวนี้จุก บ่เอาวะ
สูงอ่ะขาขนม
คล้องเอาเอ้ย
ทำไม
มันน้อยบ่ ตัวแม่ตัวน้อยตัวผู้ว่าตัวแดงๆเมื่อกี้นี่ฮะ ได้อีกแล้วป้าตัวแม่คือตัวน้อยฮะ
น้อยแม่
เออเอาข้างไว้ นี่พี่น้องหาหน่อไม้ไปนำระวังหาเลาะแคมบ้านนี่แหละ เลาะคลองกระปอมกับหาหน่อไม้ไปน้ำพี่น้องเอ้ย <coughs> ซอกหาเลาะแคมบ้านตามห้วยแหละ คือไปแถวนอกห้องกระหมานจะไปแล้วมาจุก
ไป บ่มีแล้ว
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว <laughs>
ไปแล้ว
ใส่คอคนละข้างวะสู ใส่เห็นอยู่วะ เมื่อกี้เห็นแล้วเขานี่นะ มันออกแล้วบ่
ยังมี
อีกแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นักล่าคองกระปอม พวกมันบลักก็สูตัวผู้ตัวบักใหญ่
เอาไหม เอาไปได้ รถเอาไปได้เสียรถเดี๋ยวรถ เข้าไปในงานเดี๋ยวดิ
สองตัววะ
เฮ็ด
โอ้ยสองตัวจ้ะพี่น้อง ระวังมันหนีได้
ก็ไปคู่หาคู่นะ
เข้าไปเหนือเพื่อนบ่ ได้เบิดบีม
นี่ก็นก
เข้าไปเหนือเลย สองตัวพี่น้องนักล่ากระป๋อม
โอ้เข้าไปได้บ่รถ ข้างนอกบ่เถอะ
ลุ้นนำกันว่าสิได้บ่
โอ้ไปแล้ว รถไปรถไปไม่รถมาเลย
ยัง เมื่อกำลังเข้าไป นี่พี่น้องกระปอมเห็นบ่
มาก็มา
เรียบร้อย <laughs> สู้ขึ้นมาคุณ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่ลงไป ให้เมนูก้อยกะปอมแล้วมื้อแลง <laughs> โตแล้ว
โอ้ คุณรักเลย
ตัวแม่ก็นะ ปึ๊บปั๊บ ไปเลย คล้องแล้วนะ คล้องเลย คล้องเลย โอ้ คือพระสู้คล้องมากันเยอะจังสู้ ได้ปะ เรียบร้อยอีกแล้ว เดี๋ยวได้เพิ่มโตสองโตก็ได้เพิ่มไปพันสองพันแล้วสู้ มันมีไข่ก่อนเนาะ ท้องเยอะๆ เนาะ <laughs> จับไปไหม
โอ้
มันบ่กัดดอก เออ เรียบร้อยแบบนี้
จับ
<laughs> เด็กน้อยหาเลาะคองกะปอมไปขาย เบิ่งไอ้เบิ่งอะไรตัวเติบแล้วบนในคลองนี่ ว้า หลายตัวเติบเลยพี่น้อง ไป ไปอีก เดี๋ยวรอ นี่พี่น้องเจอบักฮวดสุกแล้ว ป๊าด สะออน ไผเคยกินแบบนี้แน่พี่น้อง สมัยคิดฮอดสมัยตอนยังน้อยเลยนะ เลาะแบบนี้แหละ เลาะเก็บบักหุ่งบักฮวด ของกะปอกกะปอม หาปูหาปลา ไปไวบ่หาเลยเด็กน้อยนี่ เจอ ว่าแต่คองกะปอม คองฮอดงูแล้วบัดนี้ งูเสือกพัดวะ งูเสือกพัดนั่นแหละ ไปแล้ว
ไปแล้ว ของใกล้แล้ว
ไปแถวใดบัดนี้ฮะ ได้รอแถวนี้บ่มีวะ จนนี้ก็มานำเด็กน้อยเสย เจิบ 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 โอ้ ผักนอกงามแฮะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกียมพร้อมสิมาห้องนา ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนโพดฮ้อนโพ ฮ้อนมักโม ฮ้อนมักแตง เจออีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋า อยู่ไส โอ้ตัวเยอะแท้ ตัวแม่บ่ตัวผู้บ่นี่ฮะ
โอ้โห
คอกูแดงซะ
มันไม่ผม อืม
สิรักเนาะ
ตาบวิกเลย เข้าไปเติม ตาบวิกเลย
แปลงบ้วงแปลงบ้วง นี่พี่น้องเห็นบ่กระปอม โอ้ตัวขึ้นแล้ว
ไปเลยมันคือไว้ละอธิบาย
เออไม่ได้โอเคได้พอดีก็แบบนี้ฮะจุ๊ก พอดีเลย โอ้ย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 เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ฮะ มันสิกัดบ่ มีคอนไว้บ่ให้มันกัด
ตัวแม่ว่าตัวแม่วะเนี่ยโคตรใจ
ตัวแม่น่ะมีไข่ก็ฮะ
ตัวแม่ โบ
มันตัวผู้มันกินอิ่มบ่ เริ่มคอมันเริ่มแดงแล้วพี่น้อง มันอยู่ห่มคอมันละบ่แดงครับมันอยู่แดดคอมันละแดง ไปหาตัวต่อไป
ไม่อยู่ไหนเนี่ย สวย
แล้วมันเห็นแล้วบ่บโนด อีกแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะ
รักแท้
เด็กมาตะโปดมันเลย
ตัวแดงคอน้อยตัวน้อยนะตัวนี้นะ
ผมรอดแล้วเอาค่ะ ไปละ
เข้าป่าเลย
โบทำไม
รักแท้ เห็นใช่ปะ
รัก เอาไปได้
มันรักพอดนะ ไม่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยตัวนี้ มันรัก
ตัวยกออกเลยนะ
แล้วเจออีกแล้วพี่น้องป้าด ผิวปากเลยไหม ชูวับชูวับโอ้ยเนาะเข้าได้หมดละ
เอาดูดิ อ้าวเดี๋ยวเอาเอาดิ
นี่ไปพูดเลย
ไปดิ
คนละห้างรัดรัดรัด ไปใส่แล้วไปใส่แล้วหาพี่น้องหาสักกัน <laughs> บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมันแล่นขึ้นไปไม่เลย ตัวบักใหญ่พี่น้อง
โอ้ตัวคนดี
<laughs>
เอานี่นะ โอ้ตาคุณนะ
เห็นบ่โอ้เดี๋ยวไปพูดเลย
คุณกระเพราแฮะ
รับสกันไหมค่อยๆ
เอาดูบิ
ขึ้นกระเพราขึ้นกระเพรา
รักไป
รัดเลยให้มันขึ้นไหม นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เรียบร้อย <laughs>
เรียบร้อยเนาะติดกระบอก
ใส่กังดองมาสั่น
อ๋อเลือดถึงตัว กัดมือเอาเอาได้ มันกัดดอก กัด มาเนาะ
ตัวใหญ่เติบสุดเนาะ
อ้าวก็กู
นี่ป้าจะปลากระไหลตัวแล้วพี่น้องเอ้ยกระป๋อม โอ้โอ้สิออกสิออกป้าได้หลายตัวเติบแหละ นี่มันเจอ วันนี้ขอฝากบรรยากาศสนี้จ้าพี่น้องจากแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องจ้า สุดท้ายกลับคำว่าสบายดี สวัสดีครับ